อันนี้ตะลุยอาณาจักรเมฆ
ใช่เป็นเวทมนต์เนาะ
อันนั้นน่าจะเป็นตอนที่โลกความฝันอะไรสักอย่างนะอ๋อสามอัศวินในจินตนาการเขียนไว้ด้านล่างแล้ว
จะได้อ่านตรงนู้น นี่ตอนอะไร
ตอนบุกดินแดนมหัศจรรย์ภาคเปโกะไง
เออจำได้ไอ้ตัวใจแอนไอ้ตัวหมา
ใช่รูปปั้นหมา ส่วนอันนี้Galaxy World ตอนนี้ ตะลุยดินแดนมหัศตอนที่นั่งรถไฟฟ้าไปดรีมเมอร์แลนด์อ่ะ ผจญภัยสายกาแล็กซี่
นี่ตอนนี้พ่อยังไม่ได้ดู
ใช่เพราะยังไม่ได้ดู
มันยังไม่มีมาใช่ไหม
มีมาตั้งนานหลายปีแล้ว
เออเดี๋ยวเราดูก่อน
มาหลายปีแล้ว
ตอนที่16เล่มที่16
ถูกต้อง The Movie เล่ม16อันนี้ตอน
อันดูกำเนิดประเทศญี่ปุ่นก็ดูแล้ว
ท่องแดนญี่ปุ่นโบราณ อันนี้เป็นThe Movie เล่ม9ตอนที่พยายามหนีครอบครัวไปที่ไหนสักแห่งอ่ะ อันนี้ตอนแดนเวทมนต์ แต่อันนี้ทั้งเวอร์ชันดั้งเดิมกับเวอร์ชันรีเมคเราดูกันแล้ว เพราะเวอร์ชันดั้งเดิมก่อนปี 1993 กับเวอร์ชันใหม่ 2007 จากห้องนั้นกันมาถึงตรงนี้เหรออันนี้เล่ม5
แต่เวทมนต์ใช่ไหม
ใช่เล่ม5หลังจากภาคตะลุยปราสาทใต้สมุทร
ไม่ได้ภาคคืนนี้
เล่ม5คืออันนี้จ้ะ
คืนนี้
เล่ม5อันนี้น่าจะเล่ม8ตอนท่องดินแดนใต้พิภพ
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่คือไดโนเสาร์ถูกต้อง ตอนที่ซูเนโอะหลงเข้าไปในอีกโลกหนึ่งเราต้องไปตามหา ตอนที่ไม่เชื่อว่าไดโนเสาร์มีอยู่จริงอ่ะ หรือยังหลงเหลืออยู่บนโลกไหม